สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะฮานอยสามนอยหรือจะเป็นสี่นอยนะคะ ก็ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะสำหรับ สูตรวัดใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหน หรือว่าสูตรไหนก็ลุ้นได้ทุกนอยนะคะสำหรับฮานอย แต่ละวันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สิบสี่ นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ สิบสาม เดือนเก้า ปี หกสี่ กันก่อนนะคะ ก็มาสรุปของวันที่ สิบสาม กันก่อนนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ ก็ ลุ้นตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะก็ ห้า สี่ หก ห้า สี่ หก น่าจะเข้าชุดบินนะคะ ห้า สี่ หก กับ แปด เจ็ด นะคะ อ่า แปด เจ็ด แปด เจ็ด ตรงๆเลยนะคะ ห้า สี่ หก ห้า หก สี่ มาชุดวินนะคะ สามตัวเริ่มจะกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ แปด เจ็ด เจ็ด แปด เนาะ อืม ก็ตัวเด่นเราไม่ได้เจาะ หก สี่ นะคะ ไม่ได้เจาะ หก สี่ เลย แต่ แปด เจ็ด มานะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ แอดก็บอกลุ้นได้ทุกนอยนะคะ เจาะมาเน้นๆทุกคู่นะคะ หรือว่าสายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้ ก็ถ้าใครได้ดูเม็ดเดียวเนาะ ช่วงที่ยินไลฟ์สด ยินเน้นหกให้ที่เฉพาะกิจเนาะ เฉพาะกิจ ก็เม็ดเดียว ยินลงให้ตอนรอบสุดท้ายไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ก็ ให้เม็ดเดียวให้รูดแปดนะคะ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะ รูดแปดนะคะ ส่วนรองหกนี่คือให้เฉพาะกิจก็มาเฉพาะกิจนะคะ ก็มาแล้วก็ไม่ต้องไปตามต่อนะคะ ถ้าเฉพาะกิจไม่มานี่ปกติกับ วี ไอ พี รอบใดรอบหนึ่งอาจจะมาแน่นอน แต่เขามารอบปกรอบเฉพาะกิจแล้ว ก็ไม่ไม่ลงมานะคะ มารอบเดียวนะคะ หก หกมาสี่หกรอบเดียวนะคะ ส่วนแปดมา มาเกือบทุกนอยนะคะ มาสามนอย มาดูที่รอบพิเศษนะคะ ที่ขาดคือรอบพิเศษเนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ นะคะ กับ สอง ห้า นะคะ วันนี้ใครได้สองก็เด้งนะคะ รอบพิเศษ ที่หลุดไปคือรอบพิเศษนะคะ รอบเฉพาะกิจ หกก็มาแปดก็มานะคะ มา มาต่อด้วยรอบปกติกันเลยนะคะห้าสี่แปดห้าสี่แปดชุดวินน่าจะเข้านะคะสามตัว มีห้ามีสี่มีแปดนี่แปดห้าสี่นะคะสามตัว มานะคะ ชุดวินกลับมาอีกแล้วสามตัวนะคะก็ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็สามารถจับวินได้เลยเนาะ ยีนก็วางให้เน้นๆเป็นชุดวินนะคะก็สามารถจับเองได้ กับสองเจ็ดนะคะสี่แปดนะคะเน้นๆนะคะแปดสี่นี่ ตัวเจาะตัวอัดเลย ส่วนสองเจ็ดก็หลุดไปนะจ๊ะ ก็มาต่อด้วยรอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดแปดห้า แล้วก็เก้าแปดนะคะวันนี้แปดรอบ วี ไอ พี เด้งๆนะคะ รอบ วี ไอ พี เด้งๆนะคะรูทแปดเนาะ แปดห้านะคะแปดห้า แปดห้ายินไม่ได้เจาะนะคะแปดห้า มาตัววิ่งรูดนะคะส่วนเก้าแปดนี้ เต็มๆนะคะตัวกลับแปดเก้าเน้นๆเนาะๆเฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี นะคะสามคู่เลยวันนี้ตัวเด่นเรา มาทั้งสองตัวเลยก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดสายเจาะเราก็มานะคะ ที่หลุดไปที่หายไปก็คือรอบพิเศษรอบเดียวนะคะ รอบพิเศษเนาะสองเด้งๆเลยนะคะใครได้สองนี่เด้งเลยยินดีด้วยนะคะ ก็ของเราก็มาเฉพาะกิจปกติแล้วก็ วี ไอ พี แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะ ยังโอเคอยู่นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะก็ อย่าลืมนะคะวันที่สิบสี่เม็ดเดียวเราก็จะจัดให้เน้นๆตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะเที่ยงครึ่งนะคะก็สามารถมารับชมได้นะคะสดๆร้อนๆนะจ๊ะเที่ยงครึ่งของวันที่สิบสี่ ก็เจอกันได้นะจ๊ะที่เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะสำหรับ ฮานอยเม็ดเดียวนะคะของวันที่สิบสี่ นี่ก็เจาะสูตรวัดใจให้ก่อนนะคะเจาะเน้นๆสองตัวบนล่างนะคะวันที่สิบสี่เดือนเก้าปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยสี่นอยนะคะเฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะ ยินอาจจะไม่ได้เขียนก็ ลุ้นได้ทุกนอยจ้ะ สำหรับท่านไหนที่มีเฉพาะกิจลุ้นลุ้นได้นะคะสูตรวัดใจนะคะ สองตัวบนล่างจ้า อ่า สามตัวก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ก็เอาเน้นๆสองตัว เด่นๆขอให้มา ตัววิ่งตัวรูดก็โอเคนะคะ ตัวเด่นนะคะอ่าวันนี้จะกันเบิ้ลให้นะคะ วันที่สิบสามยีนไม่ได้กันเบิ้ลให้นะคะแต่วันนี้กันเบิ้ลนะคะรู้สึกว่าเบิ้ลใกล้จะเข้ามาแล้ว รู้สึกว่าแนวทางเบิ้ลใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะก็ถ้าใคร ยินว่ากันเบิ้ลไว้ก็ดีนะคะกันเบิ้ลไว้ดีที่สุดนะคะพรุ่งวันที่สิบสี่นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วแหละเบิ้ล เบิ้ลก็จะมีหกหกนะคะ ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ เอาเก้าเก้า เก้าเก้ากับห้าห้าเอาเก้าเก้ากับหกหกนี่ก็ตัวเดียวกันนะคะ ตัวเด่นนะคะก็จะให้สี่กับห้านะคะเจาะให้สี่ห้าเลยอ่า ก็จะเจาะนะคะ สี่แปดนะคะ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ห้าสอง สี่สอง สี่สามนะคะอันนี้กันเบิ้ลนะคะถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมีสี่เก้านะคะสี่สอง สี่ห้า สี่ห้าห้าสี่นะคะ แล้วก็ห้าหก ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง อืมห้าสอง ก็ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มานะจ๊ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ